ภูเขาที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นคือเมาท์แกมเบียหรือคนไทยเรียกว่าแกมเปียน ที่ไรไปพักค้างคืนเมื่อวันศุกร์หรือวันพฤหัสที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ทะเลสาบสีชมพูค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะห้าโมงเย็นแล้วเนาะ แต่ไรก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะ เพราะว่าปีที่แล้วมามันไม่ได้เป็นสีชมพู แต่ที่ไรเห็นตอนนี้ธรรมชาติเขาเนี่ยสีชมพู ชมพูพิงค์เลยนะคะ ในวิดีโออาจจะไม่ออกพิงค์นะคะ มันสวยค่ะเพื่อนๆสวยมาก มันจะเป็นแค่ฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลว่าประมาณเดือน ที่เขาบอกนะคะ จะเป็นเดือนกุมภากับมีนาใช่ไหมคะ นี่เดือนเมษาแล้ว มันอาจจะเกี่ยวกับฤดูกาลนะคะ มันก็เลยจะเพิ่งจะมาพิงค์ตอนนี้ค่ะ ปีที่แล้วมาเดือนมีนาก็ไม่ได้พิงค์นะคะ ไม่ได้สีชมพูค่ะ เดินเนาะกลัวจะมืดก่อน เขาไม่ให้รถเข้ามาเนาะเลยก็ต้องเดินเข้ามาเองมาถ่ายอ่า มันไม่มีน้ำอ่ะ เห็นคนเขาไปเดินอยู่ข้างในเลยนะคะ ใน ในตัวเล็กเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามันเป็นอะไร มันน่าจะเป็นทราย หรือเป็นเกลือเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
Locheil หรือทะเลสาบปลาไหล มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Banbungalake หมายถึงทะเลสาบแห่งสายฝน Banbungalake เป็นทะเลสาบไม่มีน้ำแห่งใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย อยู่ในเขตภาคใต้ของออสเตรเลีย ห่างจากแอดิเลด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที ทะเลสาบแห่งนี้อยู่ติดถนนหลวงสาย เอ หนึ่ง หรือ Princes Highway ง่ายต่อการแวะเข้าชม
นะคะเพื่อนๆเป็นเกลือสีชมพูนะ เกลือสีชมพูสวยมากเลย มีคนเขาขุดมาเขียนตัวหนังสือ Have you tasted it?
Has a taste salt?
เป็นเกลือสีชมพูจริงๆนะคะเพื่อนๆดูสิ
ทะเลสาบสีชมพูมีส่วนลึกที่สุดแค่ สิบ เซนนะคะ ไม่ได้ลึกมากนะคะ
สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนๆสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะ ดูเขาถ่ายเขาเอาเท้าเขี่ยเนาะ แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือก็ถ่ายรูปเมื่อกี้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มา อ่านอนกลิ้งเลยค่ะเพราะมันแพงนะเกลือสีชมพูเนี่ย สุดลูกหูลูกตาเพื่อนๆเนี่ยเกลือสีชมพูทั้งนั้นเลยนะคะ ไรก็เพิ่งเคยเห็นที่แรกเรียกว่ามันเป็นน้ำ จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าหน้านี้มันแล้งเนาะมันก็เลยแห้ง ปกติมันจะเป็นน้ำค่ะเป็นน้ำ เออดีใจที่ได้มาขับรถไปบอกแฟนเมื่อกี้นะคะอ่ะก็เลยอ่ะ แยกเข้าไปอีกทางหนึ่งเพื่อหาทางกลับรถเพราะว่ามันเป็นถนนถนนไฮเวย์เนาะกลับรถก็ลำบากแล้วก็รถทรัคก็เยอะ สิบล้อ ยี่สิบล้ออะไรอย่างนี้นะคะ จะค่ำแล้วเดี๋ยวยังไงไรขอตัวก่อนครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อนๆ Pink Lake ค่ะ ถึงจะมืดหน่อยก็ ยังเห็นนะคะ อากาศสดชื่นนะคะ แต่ไอ้เกลือที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นกลิ่นเค็มจริงนะเค็มเหมือนกลิ่นเค็มน้ำทะเลเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้แมลงวันก็เยอะ โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งเหมือนชายทะเลเลยค่ะ กำลังเดินทางกลับ แมลงวันก็ตามเราไปด้วย เห็นข้างหลังไหมคะ สวยเนาะ ถ้าอะไรมาถึงตอนกลางวันก็จะดีหรอกแต่ตัวนี้มันเป็นแบบว่าครึ่งทางนะคะถึงเราจะออกแต่เช้าหรือเย็นอะไรก็ช่างมันก็ต้องมามืดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ทำไมทะเลสาบแห่งนี้จึงเป็นสีชมพู สันนิษฐานว่าเกิดจากสาหร่ายสีแดง ทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียชนิดหนึ่งผสมกับอุณหภูมิของอากาศ แสงแดด และ สภาพความเค็มของเกลือ จึงทำให้เกิดเป็นสีแดง อย่างไรก็ตามจากงานวิจัยล่าสุดของออสเตรเลียจีโอกราฟิกได้อธิบายว่า ดูนาเรียราซารีนา คือสาหร่ายสีแดง ทำปฏิกิริยากับ ซาลินิแบคเตอรูเบอร์แบคทีเรีย พร้อมด้วยความเข้มข้นของเกลือในอุณหภูมิและแสงแดดที่เหมาะสม จึงทำให้เกลือกลายเป็นสีชมพู ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ได้มีการเก็บเกลือขายปีละ ยี่สิบ ตัน แต่การเก็บเกี่ยวเชิงพาณิชย์ได้หยุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หลังจากนั้นได้มีการต่อสัญญาในเชิงพาณิชย์อีกในปี สองพันเก้า
ทะเลสาบเขาอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งหญ้าค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะใครๆก็เอามาเห็นก็ต้องจอดนะคะ แล้วก็รีบกันเพราะมันจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยืนอยู่บนเก้าอี้เพื่อถ่ายวิวตรงนี้ก่อน
Why is it pink? Do you know why?
Uh, some kinds of mineral, but they are salt.
Mineral, yeah, minerals, that's it.
Salt and mineral.
Something.
But they're not giving this color for whole year, na?
The, the whole year, it doesn't stay here for the whole year.
No. From I, I'm searching, uh, like we have some in, oh my God, my eye, my ears.
Oh, okay.
In Melbourne, we have some in Melbourne.
ทะเลสาบสีชมพูที่เมลเบิร์นนั้นจะเป็นน้ำนะคะ แล้วจะมีสีชมพูเฉพาะเดือนกุมภากับมีนาเท่านั้นนะคะ แล้วบางปีก็ไม่มีด้วยค่ะ เราถึงฮอสแชมแล้วค่ะ คืนนี้เราจะพักที่เมืองนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ